ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมที กับทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก สี่ ปีมีเพียงครั้งเดียว นั่นก็คือการแข่งขันฟุตบอลโลก หรือ FIFA World Cup ศึกนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันฟุตบอล แต่มันคือเรื่องราวประวัติศาสตร์ ความฝันและศักดิ์ศรีของคนทั้งโลก วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่หน้าประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ของ แปด ชาติ แปด ประเทศ ผู้ที่เป็นตำนานบนเวทีฟุตบอลโลก แต่เราจะย้อนรอยดูทีมชาติที่คว้าแชมป์ขึ้นไปหาเจ้าของสถิติแชมป์โลกมากที่สุด เพื่อให้เห็นถึงเรื่องราวที่น่าสนใจของแต่ละทีมชาติครับ เริ่มต้นกันที่ชาติที่ต้องรอคอยมาอย่างยาวนาน กว่าจะได้สัมผัสกับถ้วยแชมป์โลก ทีมชาติสเปน สเปนเป็นชาติที่เปี่ยมไปด้วยนักเตะพรสวรรค์มาโดยตลอด แต่พวกเขาไม่ประสบความสำเร็จในระดับโลกเลย ชวดมาตลอด จนกระทั่งปี สองพันสิบ แข่งขันกันที่แอฟริกาใต้ ยุคที่สเปนครองฟุตบอลยุโรป ด้วยสไตล์การเล่นที่เรียกว่าติกิตาก้า การครองบอลและการต่อบอลที่สวยงาม สเปนชุดนั้นเต็มไปด้วยนักเตะจากบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดที่กำลังพีคสุดๆ พวกเขาเอาชนะคู่แข่งมาทีละนัดอย่างเหน็ดเหนื่อย และในรอบชิงชนะเลิศกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ การแข่งขันก็ดำเนินไปอย่างดุเดือดจนต้องต่อเวลาพิเศษ และในที่สุด อันเดรส อินิเอสตาก็กลายเป็นฮีโร่ผู้ทำประตูชัยในช่วงท้ายเกม ทำให้สเปนคว้าแชมป์โลกได้เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของทีมชาติสเปนครับ มาต่อกันที่ชาติที่ถือเป็นต้นกำเนิดของฟุตบอล ประเทศอังกฤษ แม้ว่าจะเป็นต้นกำเนิดของกีฬาฟุตบอล แต่เส้นทางของทีมสิงโตคำรามในเวทีโลกกลับเต็มไปด้วยความผิดหวัง ทีมชาติอังกฤษเคยคว้าแชมป์โลกได้เพียงครั้งเดียว คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ซึ่งพวกเขาเป็นเจ้าภาพในครั้งนั้น ทีมอังกฤษในยุคนั้นนำทีมโดยกัปตันผู้ยิ่งใหญ่ เซอร์บ๊อบบี้มัวร์ ซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่เคยเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้อีกเลย ความคาดหวังของแฟนบอลชาวอังกฤษจึงยังคงเป็นความฝันที่ยังรอวันฝันให้เป็นจริงอยู่เสมอ ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ เราจะพบกับชาติเล็กๆ ที่มีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ ทีมชาติอุรุกวัย อุรุกวัยเป็นเจ้าภาพและคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งแรกได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และพวกเขาก็สร้างตำนานอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ด้วยการบุกไปเอาชนะบราซิลในนัดชิงชนะเลิศถึงถิ่นที่สนามมาราคานา เหตุการณ์นั้นถูกเรียกว่า มาราคานาโซ ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ถูกเล่าขานมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก แม้จะผ่านไปนานหลายทศวรรษ แต่ความสำเร็จในอดีตของอุรุกวัย ก็ยังคงถูกจดจำและเป็นแรงบันดาลใจให้กับทีมชาติเล็กๆ อื่น ๆ อยู่เสมอ จากอุรุกวัย เรามาที่ทีมตราไก่ หรือทีมชาติฝรั่งเศส เขาคือเจ้าของแชมป์ฟุตบอลโลกสองสมัย ฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกครั้งแรกในบ้านตัวเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ทุกคนคงจำภาพของซินดินซีดานที่โหม่งทำประตูในนัดชิงชนะเลิศกับบราซิลได้ เขาคือหัวใจของทีมชุดนั้น และเป็นสัญลักษณ์ของฟุตบอลฝรั่งเศสในยุคนั้นอย่างแท้จริง แต่การกลับมาของทีมฝรั่งเศสในปี สองพันสิบแปด ที่รัสเซีย ก็พิสูจน์ให้เห็นถึงพลังของทีมรุ่นใหม่ ที่นำโดยดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างคิริยัน เอ็มบาเป้ และทีมชาติฝรั่งเศสชุดนี้ก็เต็มไปด้วยนักเตะที่มีพรสวรรค์และความแข็งแกร่ง พวกเขาสามารถคว้าแชมป์โลกสมัยที่สองมาครองได้สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ต่อไปคือทีมชาติที่เป็นคู่ปรับตลอดกาลของทีมบราซิล นั่นก็คืออาร์เจนตินา ประเทศที่เป็นเจ้าของแชมป์ฟุตบอลโลกมากถึง สาม สมัย อาร์เจนตินาคว้าแชมป์แรกในบ้านตัวเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แต่ปีที่สร้างตำนานอย่างแท้จริงคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่ประเทศเม็กซิโก ทุกคนคงจำกันได้กับนักเตะที่ชื่อว่าดิเอโก มาราโดน่า นักเตะผู้ที่สร้างความอื้อฉาวด้วยหัตถ์พระเจ้า และสร้างความมหัศจรรย์ด้วยประตูแห่งศตวรรษในเกมกับทีมชาติอังกฤษ มาราโดน่าแบกทีมของเขาจนคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ และกลายเป็นเทพเจ้าในใจชาวอาร์เจนตินา ซึ่งยังเป็นฮีโร่ของหลายๆคน และหลังจากรอคอยมานานถึง สามสิบหก ปี ในที่สุดพวกเขาก็กลับมาคว้าแชมป์ได้อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ ครั้งนี้ไม่ใช่ยุคของมาราโดน่า แต่เป็นยุคของลีโอเนล เมสซี่ ผู้ที่ต้องแบกความฝันของคนทั้งชาติมาอย่างยาวนาน เขาทำในสิ่งที่มาราโดน่าเคยทำไว้ และเติมเต็มความยิ่งใหญ่ของตัวเอง และทีมชาติอาร์เจนตินาได้อย่างสมบูรณ์แบบ มาต่อกันที่ทีมอินซีเล็ก ทีมฟุตบอลเยอรมนี ทีมชาติที่ขึ้นชื่อเรื่องความมุ่งมั่น ความมีวินัย และความแข็งแกร่ง พวกเขาคว้าแชมป์โลกมาแล้ว สี่ สมัย และพวกเขาก็มักจะไปถึงรอบลึกๆได้อย่างสม่ำเสมอ เรื่องราวของพวกเขาเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ในเหตุการณ์ที่เรียกว่า ปาฏิหาริย์แห่งเบิร์น หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ทีมชาติเยอรมนีตะวันตกในตอนนั้น สามารถโค่นทีมชาติฮังการีที่เป็นสุดยอดทีมในยุคนั้นได้ในรอบชิงชนะเลิศ สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในชาติที่กำลังฟื้นตัวจากสงครามได้ดีเป็นอย่างมากเลย หลังจากนั้นพวกเขาก็กลับมาเป็นแชมป์ในบ้านตัวเองในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และคว้าแชมป์สมัยที่ สาม ได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลังจากการรวมประเทศ แต่ชัยชนะที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุดก็น่าจะเป็นในปี สองพันสิบสี่ ที่บราซิล เยอรมนีชุดนั้นไม่ได้มีซูเปอร์สตาร์โดดเด่นเพียงคนเดียว แต่เป็นทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งและสมบูรณ์แบบ พวกเขาทำลายสถิติด้วยการถล่มบราซิลเจ้าภาพถึง เจ็ดต่อหนึ่ง ในรอบรองชนะเลิศ ก่อนจะคว้าแชมป์ไปได้อย่างสง่างาม ยังยังมีอีกหนึ่งทีมจากยุโรปเช่นกัน คราวนี้เรามาที่อีกหนึ่งชาติที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันทีมชาติเยอรมัน นั่นก็คือทีมชาติอิตาลีครับ กับเจ้าของแชมป์โลก สี่ สมัยเช่นกัน ทีมอิตาลีเป็นชาติแรกที่สามารถป้องกันแชมป์โลกได้สำเร็จในการแข่งขันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ และ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ทีมชาติอิตาลีเล่นด้วยสไตล์การเล่นที่เรียกว่า คาเตนากิโอ หรือเกมรับอันเหนียวแน่น แต่ชัยชนะที่ตราตรึงใจของแฟนบอลคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่สเปน เมื่อเปาโล รอสซี่ อดีตดาวยิงที่เคยถูกแบนจากการล้มบอลก็กลับมาเป็นฮีโร่ พาทีมอิตาลีคว้าแชมป์โลกได้อย่างน่าประทับใจ และชัยชนะในปีทีมชาติบราซิล ชาติที่เปรียบได้ดั่งราชาแห่งฟุตบอล ผู้สร้างสรรค์สไตล์แซมบ้าที่งดงามและน่าตื่นตาตื่นใจ บราซิลครองบัลลังก์แชมป์โลกมาแล้วถึง ห้า สมัย เรื่องราวของพวกเขาเริ่มต้นจากความผิดหวังอันเจ็บปวดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ที่พ่ายแพ้คาบ้าน แต่ แปด ปีต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีที่มีชื่อว่าเปเล่ ก็ก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์และพาบราซิลคว้าแชมป์โลกสมัยแรกได้สำเร็จ และยังคงเป็นแชมป์โลกได้อีกทั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง และปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเฉพาะทีมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล หลังจากนั้นบราซิลก็ต้องรอคอยอย่างยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ปี จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บราซิลก็กลับมาทวงความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งที่สหรัฐอเมริกา และชัยชนะครั้งสุดท้ายในปี สองพันสอง ก็เป็นยุคของ สาม อาร์ โรนัลโด ริวันโด และโรนัลดินโญ่ที่สร้างปรากฏการณ์คว้าแชมป์โลกสมัยที่ ห้า ได้อย่างยิ่งใหญ่ และนี่คือเรื่องราวของชาติผู้เป็นตำนานบนเวทีฟุตบอลโลก แต่ละชาติมีเส้นทางที่แตกต่าง มีความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ และมีเรื่องราวที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกต้องจดจำ คุณล่ะครับ คุณเชียร์ทีมไหน และคิดว่าชาติไหนจะเป็นเจ้าของแชมป์โลกคนต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเมทีกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.